โม
มังมะยังพันเต
อิมังมะยังพันเต
สัปปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตวาจะ
ปฏิฆะเหตวาจะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐารตุ
อัฏฐารตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ